สวดมนต์ความเพียรห้องสามวันที่สามสิบครั้งที่ยี่สิบแปด นะครับ ข้าพเจ้านาย Adisak แซ่ลิ้มขอ ถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสติจดจ่อในอักขระในพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สมันตาจักกวาเจสุอัตตลาคัจฉันตุ เทวตาสะธัมมังมุนิรัช สะ สะสุนันตุ สักขโมกขัตทัง สักเคกาเมจรูเป สิริ คิริสิขะรัตตะเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัฏเฐจะคาเมตะลุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิงเขเต กุมมาจายันตุ เทวาชะละทะละวิสะเม ยักขะ คันภะพะนาคา ติณทันตาสันติเกยังมุนิวะรัจจะนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมสกโลอยัมมทันตาธัมมสกโลอยัมมทันตาธัมมสกโลอยัมมทันตา อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัช เชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโส ติเมโห โหตุสัพพทา เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิ ละหะติกาปิลวัตถุสมิง มหาวะเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆจะ อะถะโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโวสิ อะยังโข ภควาสักเกสุวิระหะติ กาปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหัตตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัจจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ ภิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตานัง ภคะ วันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมะยัมปิเยวะ เยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะ อุปส กะมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคถา ภาเสยยามาติ อะถะโขตาเทวตา เสยยะถาปิ นามะภะละวาปุริโส สัมไมชิตะ วาพาหังปะสาเลยะ ปะสาลิตังวาพาหังสัมเมยเฉยยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตะละหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตาสันนิปติตา เอ้ยภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาโขเอกาเทวตา ภคว โตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวะ นัสสมิงเทวกายาสมคตาอาคะตะมะหะอิมัง ธัมมะสมะยังทักขิตาเยวะอปปลาชิตะ สังมันติ อัตโขอปปลาเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตละภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตตโน อุชุกะมะกังสุสาละทีวะเมตานิขะ เหตวาอินทริยานิลักขันติ ปัตถิตาติ อะถะโข อปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคะคาถังอภาสิเชตวา คีลังเชตวาปณีคังอินทะคีลังโอหัจจะมะเมชาเต จยันติสุทาวิมาลาจักขุ มะกาสุทันตา สุสุนาคติ อะถะโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเย เกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต ขมิสันติอปายะภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติ อรโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโตธัมมะ สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภคะวันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยยถาปิไมยหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติเย เสยยถาปิไมยหังเอต ละหิ อาจิขิสามิภิกขเว เทว กายานังนัตนามานิกิตตยสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเท สิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังนะ มะนะสิกโลทะ ภา สิสามีติ เอวัมพะเตหิโขเตภิกขุอภควโตปัจจัสโสสุภควา เอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยะถากุมมาตทัสสิตาเยสิตาภิ ขิลิคัพพะลังปะริตัตตาสมาหิตาปูทูสิหาวะสัตลีนา โลมาหังสาภิสัมพุโนโอทาปะมะนะสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิลา ภิโยปัจจะสเตยะยะตะวาวะเนกาปิละวัฏเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานัตถาภิกขเว ภิกขโวเตจะอาปะปะมะกาลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุละหุยานังเอมอะมะนุสานะทัสสนัง อเปเกสัตตมัทธ ขุงสหัสสังอัฏฐ สัตตะลิง สะตัง เอเกสหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธะสุง อัปเปเกนันตะมัทธะขุง ทิสาสัพพา ภุตาอะหุง ตะจะสัพพัง อะภิญายะ วะวิขิตวานะจังขุมา ตะโต อะมันตะยิสัตถา สาวเกธาเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานัตถะภิกขโว เยโวหังกิตตะยัสสามิ ภิ คิลาหิอะ นุปุพพะโส ทัตตะสหัสสา วะยักขากุมมากาปิละวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโต นาวันโทยทัสสิโน มุทมนา ภิกขมุง ภิกขุนังสมินตังวลังชะสหัสสา เหมะวตายะขานันตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต นาวันโทยทัสสิโน มุทมนา ภิกขมุง ภิกขุนังสมินตังวลัง สาตาคีลาติสหัสสายะขานันตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต นาวันโทยทัสสิโน มุทมนา ภิกขมุง ภิกขุนังสมินตังวลัง เอเจเต โสจะจะ โสจะสะสหัสสายะขานันตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต นาวันโทยทัสสิโน มุทมนา ภิกขมุง ภิกขุนังสมินตังวลัง เวสามิตาปัจจสตายะขานันตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต นาวันโทยทัสสิโน มุทมนา อภิกขมุง ภิกขุนังสมินตังวลัง กุพิโลราชคหิโก เวปุระสะ นิ เวสนัง ปิโยนังสัตตสหัสสัง ยักขานังปะ ริปู รูปาสติ กุมพิโลราชคหิโก โสปาขะสมินติงวลัง ปุริไมจะทิสังราชาสตะ ทะตะ รัตโถปสาสติ คันภพานังอภิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทานามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต นาโทยทัสสิโน มุทมนา อภิกมุง ภิกขุนังสมินตังวลัง ทักขิไนจาทิสังราชาวิลูจะโห ปัปปะสาสติ กุมกันทานังอภิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทานามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต นาวันโทยทัสสิโน มุทมนา อภิกมุง ภิกขุนังสมินตังวลัง ปัจฉิมัจจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทานามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโต นาวันโทยทัสสิโน มุทมนา อภิกมุง ภิกขุนังสมินตังวลัง อุตตรจติสังราชาวิรู กุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอธิปติ มหาราชา ยสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทานามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโต นาวันโทยทัสสิโน มุทมนา อภิกมุง ภิกขุนังสมินตังวลัง ปุริมัตถิสัง ทัตตลัตโถทักขิเนนะวิรูปักโข วิรุจะหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตะรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จะตุโร ทิสา ทัทธะละนามา อัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏฐเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัญจะนิกา สถา มายา กุเกณฑุ เวเกณฑุ วิภู จะ วิภูโต สหะ จันทะโน กามะเสฏโฐ จะ กินนุมัณฑุ นิมัณฑุ จะ พนาโท โอปะไมโย จะ เทวะสูโต จะ มาตะลิ จิตตะเสโน จะ คันภะโพ นะโจ ราชาชะโนสะโพ อาคู ปัจจะสิโข เจวะ ติมพะลู สุริยะวัชชะสา เอเต จัญเย จะ ราชาโน คันภะพาสะหะราชุภิ โมทะมะนา อภิกามุง ภิกขุนัง สมินตัง วะรัง อาถาคูนาภะสานาคา วาสาลาสหตัชชกา กัมพะลัสสะตะลาอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนา ทะตะรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะสมินติงวรัง เยนากราเช สหัสสายะ หะยันหะรันติ พิพาพิชาปักขิวิสุทะจังขู เวหายสาเตวะนะมัชฌะปัตตา จิตะลาสุปันนา อิติเตสะนามัง อะภะยันตะถา นาคะราชานะมาสิสุปันนะโต เขมะมะกาสิพุทโธ สะนะหาหิวาจาหิอุปวะสะ วะหะยันโต นาคาสุปันนาสะละหะมังมะกังสุพุทธัง ชิตาวะชิระหัตเถนะสุมุทังอสุราสิตา ภะตาโลวาสะ วัสเสเต อิทธิมันโตยัสสสิโน กาลกัญชามหาภิสมาอสุราธานะ เวขสา เวปจิตติสุปจิตติจะ ปหาลาโทนะมุจีสหะ สตจะภุริปุตานัง สัพเพเหโรจะนามกา สันไนหิตวาภะลิง เสนังลาหุภัททมุปาขมุง สมโยธานิ ภะทันเตภิกขุนังสมินตังวรัง อาโป จะ เทวา ปะฐะวี จะ เตโช วาโย ปัฏฐาคะมุง วะรุณาวะรุณาเทวา โสโม จะ ยะสะสา สะหะ เมตตากะรุณากายิกา อาคูเทวายัสสสิโน ทัสเสเตทัสสะกายาสัพเพนานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตนะโนยัสสสิโนมัทวนาภิกมุงภิกุนังสมินตังวลัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ หสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวา สัทธมาคูปลักขิตาสุริยัสสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปลักขิตานักขิตานิปุลักขิตวา อาคูมันทวลาหกา วะสูนังวะสโวเสโถสักโกปา ขะปุลินทะโททัสเสเตทัสสะกยาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะโทยัสสิโนวัฒวนาภิกมุงภิกุนังสมินตังวลัง อะถาคูสหภู เทวาสละมัคขิสิขาลิวะ อลิทกา จโรชาจะอุมมาปุพนิพาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อจุตาจะอเนชกา สุเลยะลูจิลาอาคูอาคูวะสวะเนสิ โน ทัสเสเตทัสสะกายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะโทยัสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกุนังสมินตังวลัง สนามามหาสมานา มนุสามานุสุตตมา ขีทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโน ปะทูสิกา อาถาคูหะละโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาละคามาหาปาละคา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายสัพพยานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนันโทยสัสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกุนังสมินตังวลัง สุกากะลุมหาอรุณาอาคูเวขนะสาสหะ โอทาปะขะยะหาปาโมกขา อาคูเทวายจักขณาสถาไมตา หาละขชา มิสกาจะยะสัสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิชาทิสา อภิวันสติ ทัสเสเตทัสสะกายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะโทยสัสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกุนังสมินตังวลัง เคมิยาปุสิตายามากันทกาจะยะสัสสิโน สัมพิตกา ลามะเสถา โชตินามาจะอาสวา นิมานะละติโน อาคูอาถาคูปะละมิ นิมิตา ทัสเสเต ทัสธากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตนาวันโทยสัสสิโนธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมินตังวลัง ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยทะสะ ทิสาสหะ ปะวุถชาติมังคีลัง โอคะตินนะมะนาสวัง ทักเขโมทะตะลังนาคังจันทังวะ หะสิตาติตะ <coughs> ตาติตัง สุภะละหะมาปะละมัตโตจะ ปุตาอิทธิมันโตสหสันนังกุมมาโลทิ ติโสจะโสปาคะสมินติงวลัง สหัสสะพะละหะมาโลกานัง มหาพะละหะมาภิติทะ ติ อุปปันโนชุติมันโตภิสมากายโยยสัส สิโน สิโส ทะเส ทะเสถะอินสลาอาคูปัจเจกวะสะ วัตติโน เตสัญจะมัช ชะโต อาคาหาลิโตปริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสะภะละหะมะเก มาละเสนาอภิกามิปัจจสกะนา นะหัสสะมันทิยังเอถะขะนะ หะถะพันธัตถะลาเคนะพันธะ มันทุโว สะมันตาปะริวา เลถะมาโวมุจิตถะโกจินัง อติตัตถะมหาเสโนกันนะหะ เสนังอาเปสยิ ปานินาปะละมาหัจจะ สะลังกัตตวานะ เพละวัง ยะถาปะวุสโกเมโค ทะนะยันโตสะ วุชุโกปะถาโสปัจจุปาวัตติ สังกุโทอะสะยังวะเสตัจจะ สัพเพอภิยายะวะวิคิตวานะ จังคุมาอะ ตะโตอะมันอามันตะยิสัทธาสาวเกสาเนละเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอาปะปะมะกาลุง สุตวาพุทธศาสนังวีตะลาเคหิ ปะกามุง เสสังโลมะปิอัสสะ ยุงสัพเพวิชิตสัง คามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ เอวัมเมสุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสิยัง วิหะระติ อสิปะตะเน มะคะทาเย ตัตระโข ภะคะวา ปัจจะวัคคิเย ภิกขุ อามันเตสิ เทถะวะเม ภิกขะเว อัตตาปะพะชิเตนะ นะเสวิ ตัพพาโยจายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต โยจายัง อัตตะกิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต เอเตเต ภิกขะเว อุโภ อัน เต อะนุปะคัมมะ มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จังขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กะตะมา จะสา ภะคะเว ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จังขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ ตะ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จังขุกรณียานกรณี อุปสมายะ อภิญายะสัมพุทธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มะระณัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขโทมะนัสสุปายะสาสิ ยาสาติ ทุกขาอัปปิเยหิ สัมปะโยโคทุกโข ปิยะหิ วิปะโยโคทุกโข ยัม